ขอเสียงปรบมือต้อนรับป๋องกพลทองคำครับ
เอ้ ย สวัสดีนูโว
พาแฟนมา
แฟน
ไหนๆก็ถือว่าเซอร์ไพรส์กันแล้วกัน
ชอบ
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์กันแล้วกัน
เฮ้ยเซอร์ไพรส์พี่ป๋อง
เซอร์ไพรส์กันแล้วกันเซอร์ไพรส์แล้วกันเพราะว่าหลายคนอาจจะเฮ้ยใช่ไม่ใช่วะ
แฟนมา พ่อไม่เคยเปิดตัว
เฮ้ย
ไม่เคยครั้งแรกเชิญจัดเอง
ไม่เคยเปิดตัว
เอ้ยเซอร์ไพรส์ขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋อคือนี่แม่เป็นน้ำ
อีกคนหนึ่งแม่เป็นน้ำก็อีกคนหนึ่ง
คนนึงมีคนอีกเหรอ
อันนี้ก็อีกคนหนึ่ง
เป็นแฟนกันจริง
จริงดิ
หอมโชว์หน่อย
เฮ้ย
เฮ้ย
แฟนผมคุณจะไปดันผมทำไมอ่ะ แฟนผมอ่ะ
ดันหัวเลย
คุณจะดันผมทำไมอ่ะ
ดันหัวเลย
อุ้ยบางทีดันกูอย่างนี้เลยเฮ้ยเอามือดันกู
ดันเงี้ย
แฟนผมอ่ะทำไมอ่ะ
ดัน
เฮ้ย
ไม่มีที่ให้ดันแล้วเข้าหัวเลย
แฟนผม
แทนที่จะเอาแฟนออกดันหัวพ่อ
ดันหัวออก
โอ้ย
ไม่น่าเกี่ยวทีวีเดี๋ยวช่องผมโดนแบนเดี๋ยวมันปลิว
เขาเป็นแฟนกันมึงทำไม
อะไร
ช่องผมเดี๋ยวปลิวเดี๋ยวช่องมันปลิวเอาไม่ได้
พ่อเมียหนี
รอก่อน
อ๋อ
รอพี่รอพี่ก่อน
กูรู้แล้ว ภาพล่าสุดที่ว่าถ่ายพรีเวดดิ้งใช่ป่ะคู่นี้ใช่ป่ะ
ก็เอาจริงนะ
ใช่พูดนี้
แสดงว่ากล้องแต่งภาพเยอะเหมือนกันนะ
อันนี้
นี่ก็ถือว่าเป็นอาจารย์สำหรับธีรเทพวิโนไทยคุณเห็นตั้งแต่เขาตอนอายุเท่าไหร่ตอนนั้น
คือ ตอนที่พี่อยู่ม.6 อ่ะไอซอน่าจะยังเข้ายังวะกู133
ผม50น่ะยังไม่เข้าเลยมั้ง
โอ้ตอนนั้นคือเป็นอะไรเด็กกระโปรงธรรมดา
ผม ใช่
ตอนก็เป็นพ่อก็เป็นนักข่าว
ใช่นักข่าวดัง
เก่งมากพ่อเก่งมากเพราะเราจำได้ตอนเราไปทำข่าวซีเกมไปเจอคุณพ่อเขานั่งพิมพ์ดีดพิมพ์ไปพิมพ์มานิ้วล็อก
เก่งมาก ครับ
อ๋อนี่พูดเล่นพูดจริงอะ
แล้วตอนนี้หายแล้ว
ยัง ล็อกอยู่ทุกวันเนี้ย
นิ้ว งออย่างนี้จะบ้าหรือไงล่ะ
เล่นบอลแล้วเว้ย
ตอนที่พ่อรู้จักเขาเขาเป็นเด็กดีไหม
ตอนที่พ่อเจอเขาเนี่ยต้องยอมรับว่าคือตอนนั้นน่ะมันไม่น่าจะทันกันนะโยตอนอยู่คริสเตียนน่ะไม่น่าทัน
เจอข้างนอกแล้วเจอข้างนอกแล้ว
เจอข้างนอกคือเจอตอนที่เราอยู่บนหอจันทร์แล้วเขาเล่นจตุรมิตรแล้วก็อยู่ในสนามแล้ว
อ่
บัตรตอนนี้พ่อคิดว่าดีไหม
ดีไหมเหรอไม่ดี
มึงชงแต่ละอย่างมึงชงแต่ละอย่างเนี่ยแม่ง
คิดอยากให้ใส่วะ
ไม่มีดีสักอันนะ
ไม่เพราะดันโยไม่รู้ว่าก่อนจะมาเป็นรีซอร์รีซอร์ก๊อปปี้ฝีเท้ามาหมดเลยนี่
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเขาไม่มาทางสายแบบวิทยุทีวีไปทางละครอ่ะแล้วติดทีมชาติ
ใช่ใช่ใช่ ความสามารถมันเกินร้อยอ่ะ
เก่ง สายตาดันโยไหมมองเยอะเมื่อกี้ผมเห็นนะ ใช่เหรอ
ดานโยเอาจริง
ใช่ดันโยจริงผมเห็น
ดานโยเอาจริงนะ
ไม่เอาอย่างเงี้ย
มึงก็สู้กูไม่ได้ถ้าอายุเท่ากัน
เอาแล้วไปดันโยซะแล้วเอาไป
จริงจริง
โยนที่กูแล้วเนี่ย
มาที่มึงแล้วทีเนี้ยเมื่อกี้มึงอยู่ฝั่งเขาแล้วเขาทิ้งมึงแล้วเห็นไหม
ใช่ใช่จริงละ
เขาทิ้งมึงแล้ว
ไอ้นี่นะถ้าตอนสมัยกูฟิตนะ
กูด่าสบาย
รอดดากสบาย
นี่ ไง
โอ้จริง
ไม่แต่มันมีขาสามพ่อรอบมันยาก
สบาย
กูก็ไม่แพ้มันสมัยหนุ่มๆกู
เฮ้ยจริงป่ะ
สมัยรุ่นหนุ่มเหรอ
ก็ฟาดหัวเหอแตกเมื่อละ
นี่ของพ่ออย่างงี้
ถ้าสมัยเนี้ย
ไม่รู้เยี่ยว
บัว รู้เยี่ยว
แต่กูก็ไม่บ้ากามเหมือนตัวนี้ตัวนี้บ้ากาม
เอาแล้ว
ไอ้ตัวนี้ นี่บ้ากลางกว่าไอ้ตัวนี้หนักเลย
จริงเหรอจริงเหรอ เหรอ
ไอ้ตัวนี้หนักมาก
เฮ้ยแต่พ่อหนักแล้วนะ
โอ้ยนี่หนักกว่า
มีปีนป่ายอะไรสไปเดอร์แมนด้วยนะเราอะ
อันนี้ก็ธรรมดาแต่อันนี้หนักกว่าไอ้นี่ออกแนวแบบ
เหรอ
Fantastic Four
เฮ้ย หายตัวได้อะไรเงี้ย
โอ้ยตัวนี้หนักแล้วแบบ2บ้าง3บ้าง4บ้าง
เฮ้ย จริงเหรอ
แนวนี้แล้วตัวนี้
ไอ้ปลามันขนาดนั้นเลย
ฟุตซอลกูชอบเล่นฟุตซอลไม่เขาไปได้ตัวถูกใจไงกูเลยอดกูต้องไปถามตัวอื่นแทน
ไอ้เหี้ย
มึงเคยเจอว่าบอลแดงเดือดเตะ4 ทุ่มถ่ายละครทั้งวันบิน3 ทุ่มเครื่องลง 3 ทุ่ม 45ภาคแดงเดือดต่อแล้วเสร็จปุ๊บ
ใช่
เป็นไง
กิจกรรมต่อมึงคิดดู
เสร็จกี่โมงบอลเสร็จ5 ทุ่มเที่ยงคืนแล้วมั้ง
ใช่แล้ว
แป๊บเดียว
บอล2 ชั่วโมงอะ
กิจกรรมต่อ
ไหวเหรอพ่ออ๋อตอนนั้นนะตอนนั้นยังฟิตอยู่
มัน พอมันเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนอากาศเปลี่ยนอะไรแบบเนี้ย
ใหม่ได้เลย
มันก็ฟุบฟับฟุบฟับขึ้นมาเลย
<laughs> ครับ
ถ้าพ่อเขาไปคุมทีม
เออ
เมืองทองว่าทำไงดูนะการเปลี่ยนแปลง
พ่อทำไงพ่อวิธีการเล่นจะเป็นไง
อยากได้ใครเข้าไป
ผมใครก็ได้ใครก็ได้นักเตะคนไหนก็ได้เราหยิบจับมาเป็นทองได้หมด
อืม อืม
เอาอย่างมึงโง่ๆไอ้ปาแบบมึงเล่นบอลก๊อกแก๊กเนี่ยมึงอยู่กับกูอ่ะกูปั้นให้มึงเก่งได้อ่ะ
ครับ ครับ คือไม่ได้เขาเรื่องหรอกจะด่ากูเท่านั้นเอง
จะด่ามึงนั่นแหละเออ
คือของกูอ่ะ
ไม่วิธีการคือมาบอกดันโยว่าเฮ้ยนัดหน้ามันต้องเก็บชัยชนะแล้วมันไม่ชนะมา3
อันนี้พวกโค้ชกุนซือธรรมดา
นัด
อ่า
มันก็ต้องหานักเตะแบบดีๆนึกออกป่ะ
อย่างนี้คือธรรมดา
อันนี้ธรรมดาแต่อย่างเราเนี่ยเรา
เดี๋ยวผมต้องเรียนรู้
เก่งนะต้องเรียนรู้ต้องเรียน
เออต้องเรียนรู้เรียน
ต้องเรียน
รู้
รู้เออต้องเรียนรู้
รู้เพราะอย่างเราอ่ะ
เดี๋ยว
ฟังไว้
ต่อให้นักเตะ
กูตั้งใจฟัง
เออ
เล่นบอลเพิ่งเล่นเป็น
เออ
เราจับมาฝึก
เล่นไปกี่คู่เมื่อวาน
เล่นไป5คู่ทุยอะไร เราก็สามารถจับออกมาขัดเกลาเขาในเวลาแป๊บเดียวแล้วสามารถทำให้เขาเก่งขึ้นได้เลย
นี่ไป
อ๋อ
ถ้าเขาอยู่กับเรานะฉะนั้นต่อให้เราไปคุมทีมไหนจะคุมท่าเรือจะคุมเมืองทีมไหนก็ได้
เออคนเก่งอะนะ
สามารถจะคว้าแชมป์ได้10 สมัยรวดแหละต้องมีอ่ะให้กูคุมทีมนะ
แซงแซงบุรีรัมย์เลยนะถ้าเขาจะ
ในน้ำผสมอะไรพ่อดื่ม
เออ ใครกินให้กินอะไรเข้าไปวะเป็นยังไง
วิธีแบบปลุกใจทีมไม่ชนะเนี่ยบางทีก็เรื่องจิตวิทยา
เออเออ
มันก็เป็นเรื่องจิตวิทยา
เพราะ
เออ
บางทีมันก็อย่างที่เราเห็นในสนามหลายๆคู่เห็นไหม
ครับพ่อ
ครับ
ที่มันแบบว่าแต่ละทีมมาจับแยกกันเสร็จปุ๊บก็ไปรวมตัวกันอะไรนะรวม
บูมกันบูมกัน
บูมอะไรอย่างเงี้ย
เอออ่า
มันก็ต้องมีแต่เนี้ยความเป็นจริงคือมันต้องเข้ามาตั้งแต่ห้องแต่งตัวแล้วนะ
นี่ดูไว้นี่
อ่า
มันต้องให้แต่งตัวแล้วนะ
ไม่ใช่เข้ามาแล้วมาทำผมไม่ใช่
ไม่ no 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 no
เออไม่ใช่
มันมีไหมได้เตะแบบนี้
ถ้าหวีผมกูตบถ้าเราเป็นโค้ชนะหวีผมกูตบร่วงเลย
เออมีเยอะ
อย่าไปตบมันดีกว่า
โอ้เริ่มเลยเริ่มตบ
ไอ้
อย่าไป
เลยนะ
พวกใส่สตั๊ดสองสีอย่างนี้ป่ะ
ตบมัน
นี่ไอ้พวกนี้มันไม่ได้พวกนี้ติดแฟชั่น
ใช่
ไอ้อย่างไทยนี่นะเอาพูดต่อไอ้เยซอนะ
เข้ามา ถ้าพ่อเป็นโค้ชเจอซอ
ไอ้นี่ขุนไม่ขึ้น ไอ้นี่ขุนไม่ขึ้นต่อให้เรามือทองนะ เราว่าเรา
ถ้าพ่อเป็นเป๊ป กูเดียโอล่าอย่างเงี้ย
ไอ้นี่มันโอ้นี่มันเป็นบัวใต้ตมอ่ะ
ไม่แต่มันแค่เป็นแฟชั่นเฉยๆไม่เกี่ยวผลงานสนามมาอีกเรื่องหนึ่งนะมันดีนะ
เฮ้ยพวกนี้มันหลงกับแสงสี
มันเสียสมาธิการเล่น
อัน นี้ปาล์มถือว่ารู้จริงนะไอ้ปาล์มนี่ผู้ช่วยกูได้นะ
เห็นไหมเสียสมาธิ ถ้ากูไม่มองประกาศวิทยุมึงก็ไม่เกิดซอ
ปาล์มมองใครมองใครตั้งหนา
ใช่ มองชอบไหมพ่อได้ไหม
เอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ
น่ารัก
เอ้ยจริงเหรอสวัสดีค่ะ
เด็กพี่ป๋องเด็กพี่ป๋อง
แฟนคลับพี่บอกที่เรียกมาเหรอใช่
เอานะเอานะเอา เอานะเอานะเสื้อดำนี่ใช้ได้นะ
เอาเข้ามาแล้วเอาเข้ามาทำรายการ
ก็อยากจะปั้นน้องมา ถ้าไม่อยาก
รายการผีขาดอยู่ไหมพ่อตอนนี้
ก็ตอนนี้ออกไปหมดแล้วถ้าน้องจะมาก็ยินดีรับอ่ะ
<laughs>
ถามแล้วว่าทำไมไม่มีชื่อ
เขาเรียกแล้วแต่ไม่ได้ยิน
เรียกมาทำเหี้ยอะไรล่ะ
งานเยอะไง
มึงแขวนสตาร์ทไปแล้ว
อ้าวเดี๋ยวคุณดูโปรเจกต์ผมกับช้างศึกครับเดี๋ยวคุณดู
เฮ้ย
มึงแขวนรองเท้าไปแล้วไอ้ซอ
กลับมาอีกเหรอ
เดี๋ยว
มึงจะกลับมาอีกเหรอ
มึงจะกลับมาอีกเหรอ
ดูมันมีโปรเจกต์ใหญ่อยู่
มึงกลับมาเพื่ออะไร
เมื่อไร
รอดูสิ
พ่อเดี๋ยวต้องไปมันเป็นนายกสมาคมนะ
เดี๋ยวรอดู
อุ้ยสวัสดีครับนายก
เอาดีเปลี่ยนเลยเหรอเปลี่ยน
ไม่รู้นะถ้ามึงเป็นนายกกูต้องอยู่อย่างนี้นะกูต้องอยู่อย่างนี้นะถ้ามึง
เลยเหรอ
คานต้องคานเข่าเข้า
เป็นนายกนะ
ยืนข้างหลังเห
มานะ
ถ้ามึงเป็นนายกสมาคมฟุตบอลกูต้องอย่างนี้นะ
รอยืนข้างหลังเหรอ ยืนข้างหลังเหรอ สมมติผมให้สัมภาษณ์ผมให้สัมภาษณ์อยู่
อ๋อต้องยืน
ครับเองก็สมาคมของเราก็นะฮะ ก็มีความพร้อมนะพร้อมมากที่จะ
อ๋อจัดท่าให้จัดท่าให้
ครับผมก็ยินดีนะที่ทุกคนจะมาร่วมงานกันนะก็อยากให้ทุกคนเข้ามาจอยกันนะฮะเป็นหนึ่งเดียวกัน
ต้องมีกูนะต้องมีกูนะ
เรา ได้
ต้องมีกูนะ
เราอย่าเรียกว่าการปฏิรูปดีกว่าเรียกว่าการทำงานร่วมกัน
ไม่เป็นไรแต่กูขออยู่ตรงนี้
กูถาม ตรงมึงจะเข้าไปทำอะไรในสมาคม
ก็เขาเดี๋ยวเขาจะมายืนเฉยๆหลังกู
พัฒนาเยาวชน
ไม่ทำอะไรกูจะยืนอย่างนี้
อ๋อแค่ยืนเฉย
ขออยากยืน
ออกกล้องเฉยๆ
อย่าออกทีวี
โธ่
นะ
ทุกวันนี้ก็ออกทุกช่องเลยพ่อ
เราจับไหล่กูแล้ว
ต้องมีกูด้วย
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 ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ด่ากูสอดนี้มามีกูด้วยมีกูด้วย
อย่าลืมกูเลยเนี่ย
ต้องมีกูด้วย
อะไรอ่ะ
ทุกวันนี้ปาล์มที่ดีกับมันก็หวังเรื่องนี้แหละหวังว่าอีกสัก10 ปี 20 ปีเผื่อเป็นนายกขึ้นมาเราก็สบาย
ใช่ไหม
เราก็สบาย
ไม่ตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ยเขาปั้นโอ๊ตปราโมทใช่ไหมโอ๊ตปราโมทดังขึ้นมาตอนนี้เขาไปเอา
ใช่ใช่ อ๋อนี่โอ๊ตปราโมทจากเขา ทุก
ทั้งนั้นแหละ
คืนนะ
วันนี้
ทั้งนั้นแหละ
เมื่อก่อนเขาจ่ายโอ๊ตปราโมทราคาหนึ่งทุกวันนี้โอ๊ตปราโมทจ่ายเขา2
ใช่
เท่าจากราคานั้น
มากกว่าเดิม ก่อนให้โอ๊ตอ่ะ 3,000 วันนี้มาให้เรากลับมา 10,000
เนี่ย
บางทีมันก็
แต่หลังๆเห็นโอ๊ตเรียกป๋องป๋องป๋องอย่างนี้ด้วยนะ
ไม่เคารพแล้วไง
วันนั้นผมไปเข้ารายการเฮ้ยวันนั้นพี่ป๋องอ๋อป๋องเหรอ
สนิทกัน
รายการ
สนิทกันนะ
แล้วคิดดูถ้ามันเป็นนายกสมาคมมันก็จะเรียกพ่อแบบนั้นอ่ะ
ก็ดี ไม่เป็นไรขอให้มันเอาเราไปอยู่ด้วย
เขาไม่ซีเรียสหรอก
ไม่เป็นซีเรียสหรอก
เขาแค่มี
ขออยู่ด้วย
ไม่ถ้ามึงไปผลักหัวเขาขนาดนั้นอ่ะมึงไม่ซีเรียสหรอก
กูไม่ตั้งใจ
นะอ้าวมาพูดถึงเรื่องของอาร์เซนอลหน่อยเอาพูดถึงปีที่แล้วหน่อยมันมีอารมณ์ของ
ผลงานดีมากตอนนี้
feel ไหนมันอกหักไหมพ่อเพราะว่าเราขึ้นไปเป็นจ่าฝูงเจ็บขนาดไหนหลายคน
อกหัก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 
จะแชมป์อยู่แล้วอะ
ไม่รู้ว่า
เจ็บจนมีความรู้สึกว่ามันไม่อยากทำอะไรอ่ะไอ้ที่อ่ะพุ่งตัวนี้ไม่ได้เป็นคำแบบพูดเล่นนะ
อันนี้เรื่องจริงเลยอันนี้เรื่องจริงเลย
เหมือนมีอาการแบบซึมเศร้า มีความรู้สึกแบบวันนี้ไม่อยากตื่นมาทำอะไรเลยว่ะ
ใช่
ครับ
อะไรเงี้ยโดยเฉพาะช่วง3 นัดฤดูกาลที่แล้วอ่ะ
ตอนที่โดนแซงแล้วใช่ไหมพ่อตอนนั้น
ตอนนั้นมันเสมอ3 นัดติด
ใช่ใช่
ยังไม่โดนแซงถ้า
ยัง
แต่รู้แหละว่ามีโอกาสโดน
จำไม่ผิด ใช่เพราะมันเสมอ
3 นัดติดแล้วนัดสุดท้ายต้องเป็นนัดที่4จะไปเจอแมนซิตี้
ถูกต้องและแพ้แต่ก่อนเจอแมนซิตี้อ่ะมันเสมอลิเวอร์พูลมันเสมอเวสต์แฮม
แพ้ เซาท์แฮมป์ตัน
มันเสมอเซาท์แฮมป์ตันแล้วโมเมนตัมตอนนั้นเนี่ยมึงนำ 2-0 มึงโดนลิเวอร์พูลตีเสมอ
ใช่
มึงนำ
2-2
2-0 มึงโดนเวสต์แฮมตีเสมอ
แต่เซาท์แฮมป์ตันนี่โดนนำ 2-0
เซาเนี่ยมึงโดนเซานำ 3-1 แล้วมึงตีเสมอเรารู้แล้ว
ใช่แต่กลับได้
คือตอนนั้นรู้แล้วบุคลิกของอาร์เซนอลมันเป็นอย่างนี้แล้ว
กูว่าไปแล้วแม่งไปจริงๆเหมือนมันกูไม่กลับแล้วอ่ะ
ใช่
แล้วก็เป็นจังหวะที่ซาลิบาเจ็บพอดีก็ไปกันใหญ่เลยทีนี้แม่งก็อีนุงตุงนางไปหมดสุดท้ายก็แมนซิตี้อ่ะเก๋ากว่าเขี้ยวกว่า
เจ็บหลัง
ใช่
มันก็แซงได้แชมป์ไป
แล้วแมตช์เจอแมนซิตี้อ่ะตอนแรกอาร์เซนอลกำลังบุกอยู่โต้กลับมาเดอะบอยเลี้ยงยิงตุ้มเข้าไปเลย
โอ้โห ใช่ ใช่
จบเลยใช่ใช่
นำ 1-0 เรียบร้อยโมเมนตัมแม่งเปลี่ยนเลย
คือ ความเขี้ยวอ่ะแมนซิตี้มันมีมากกว่า
ใช่ใช่
อืม
แล้วมันก็ยอมรับจริงๆว่าแม้พี่แจ็คเนี่ยเคยคุยว่าขนาดลิเวอร์พูลอ่ะก็โดนแบบนี้มาแล้ว
เคยโดนปาดมาแล้ว
ใช่ใช่
ก็โดนมาแล้ว
นำ 13 14 แต้มโดนมาแล้ว
ซิตี้มันเขี้ยวจริงเพราะนะคือแม่งทุกคนแบบมันไม่มีความตื่นเต้นหรือกดดันกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเลยอะไรเงี้ย
มันเขี้ยวจริง ใช่ จริงแล้วไอ้เป๊ปมันฉลาดอ่ะมันรู้วิธีการใช้ตัวว่าควรจะเอาตัวไหนเล่นตรงไหนเล่นยังไงเอาพักตัวนี้เอาตัวนี้ลงพักตัวนั้นเอาตัวนั้นลงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืมใช่
อันนี้ซึ่งความฉลาดของเป๊ป
แต่ตอนที่นำหลายๆแต้มนะพ่อมีความรู้สึกไหมว่าโดนแน่เลยเพราะว่าลิเวอร์พูลเคยโดนแล้วตอนนั้นมีความรู้สึกไหมว่าสั่นไหมเครื่องสั่นไปดีเซลแล้วอาร์เซนอลตอนนั้นอะ
ยังคิดว่าจะโดนแซงไหม
พยายามไม่คิดพยายามคิดว่า
แต่คิดว่าน่าจะนิ่งได้จบได้
น่าจะนิ่งได้แล้วมันเหลือโค้งสุดท้ายแล้วมันถ้าเป็นวิ่งกีฬาเนี่ยมันเหลือ50 เมตรสุดท้ายจะเข้าเส้นชัยอยู่แล้วอ่ะ
นิดเดียวเอง ไม่ไกลแล้วอ่ะ
ก็แค่วิ่งวิ่งธรรมดาให้มันเข้าไปแค่นั้น
เหมือนกับ
แค่
เอง
ใช่
ไม่แค่แบบความเร็วไม่ตกอ่ะไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวเข้าเองไม่ต้องไปหวังใครอะไรเงี้ย
แต่ไม่ใช่เสมอเสมอเสมอแล้วมาเจอทีมลุ้นแชมป์ด้วยกันกับแมนซิตี้มึงแพ้ไปกลับอย่างเงี้ย
เรียบร้อยเลย
ยังไงมึงก็สู้ไม่ได้
พอช่วงที่โดนแซงแล้วก็ท้ายซีซั่นพ่อออกไปใช้ชีวิตไงแบบ
เหี้ยมึงไอ้ยี่
ตีกะลี
ฮะ
เฮ้ยอาร์เซนอลแพ้
อาร์เซนอลแพ้ก็ยังไปเหรอ
ไปตีกะลี
จะบ้าเลยไงเรา
อารมณ์ไหนอ่ะ
ไม่ feel อารมณ์แบบเวลาต้องออกไปทำงานเซ็งไหม
เจอโดนใครแบบแซวอะไรเงี้ยไหม
เขา ก็แซวเขาก็อ่ำ
แต่มันโชคแต่มันผมว่ามันดีอย่างตรงที่ว่ามันไม่ใช่แมนยูแชมป์
แต่ว่าเราก็เครียด
ใช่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 
ไม่ใช่ลิเวอร์พูลแชมป์ แต่เป็นแมนซิตี้ซึ่งแบบเอาจริงๆว่าแฟนบอลมันไม่ได้เยอะแล้วคือ
ไม่เป็นไรอ่ะมันโอเคอ่ะ
ถูกต้อง
แมนซิตี้มันไป
เออ
มัน
กูอยู่เหตุการณ์เขาตอนที่แมนยูโดนยำ 7-0 ก็โทรหาแจ็คแฟนฉันแล้วโทรไปหัวเราะ
บอกไง
เชื่อตอนนั้นโอ้แจ็คยบ
แต่กับแมนซิตี้มันไม่นะอย่างที่ซอบอก
ใช่เพราะอะไร
คือมันไม่เจ็บปวดหรอเพราะ
มัน
แฟนมันไม่ได้เยอะไงที่จะโดนล้ออะไรเงี้ยผมว่านะมันไม่ได้มี
ใช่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 
story เยอะอะไรเงี้ย
อืม
คือก็ถึงบอกว่าซิตี้ได้ก็ได้ไปเลยจบก็คือเรื่องจบเรื่องมันเงียบ
อืม
อย่างผมแฟนเชลซีก็ได้ไปเลย
ไม่แต่มึงไม่ต้อง
แต่มึงไม่น่านับหรอกไอ้ฟาน
อันดับ 11 12ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
มึงไม่ต้องนับหรอก
มาเป็นแบบผมก็ได้ไม่ต้องลุ้นเพราะอันดับ12แม่งเลย
เอาไหมเอามา12ไหม
ไม่เอาจะบ้าเนี่ยนะ
2กับ12ก็คือกัน
ไม่เอา
ไม่เอา
เราก็ต้องมุ่งไปที่แชมป์สิ
ทุเรศไปนะทุเรศเป็น 12ซื้อขนาดนั้น
มันทุเรศไปทีมมือทุเรศไป
ใครฮาแวร์ตผมเป็นไงพ่อ
ถุยสัตว์ ไม่น่ามาขายกูเลยเฮีย
แม่งแล้วขายแพงด้วย
จริง
ขายได้ไงวะเมสันเมาส์เหมือนกัน
ไม่ดีอ่ะ ถูก
2ตัวได้
พอกันเลยอ่ะ
120 ล้าน
กูชงให้เขาด่าทำไมวะเนี่ย
สำคัญคืออะไรวะวันก่อนฟังไอ้ใช้จัด99ช่วงสมัยนี้แหละไอ้ใช้มันก็ด่าใครฮาแวร์ตเรา
เป็นคนเดียวที่ด่ามันบอกพี่ชายบอกว่าพี่ชายมันไม่เชื่อเลย
ใช่ ไอ้ใช้ไม่เชื่อว่าตัวเนี้ยจะดีเราเรียกแต่ว่าไอ้ใช้มันก็ดูถูกเกินไป
ใช่ เออ
ยังไม่ทันเล่นเลย
ไอ้เนี่ย มันอาจจะมาล่างทองกับอาร์เซนอลก็ได้เว้ยแต่พอเล่นไป3นัดกูสาธุไอ้ใช้เลยไอ้ใช้มึงแม่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆไอ้ที่มึงมองขาดจริงๆก็
เออ เออ มองขาด
ใช้ไม่เป็นเปล่าเหมือนเมาส์อ่ะใช้ไม่เป็นเปล่า
ไม่ใช่
ต้องใช้ตรงไหนมึงบอกกูหน่อยดิตอนอยู่กับมึงเป็นไง
ก็กูใช้ก็เป็นแชมป์ยุโรปอ่ะ
ฮะ
ตอนนู้นไง
เมาส์จ่ายฮาแวร์ตยิงอ่ะเป็นแชมป์ยุโรปอ่ะพ่อใช้ไม่เป็นแล้วมัน
อ๋อเหรอ ก็ดีอยู่นัดเดียวเลยสัตว์
เออแค่นั้น
ไอ้เหี้ยก็ดีอยู่นัดเดียวอ่ะ
เนี่ย
ใช้ไม่เป็นแล้วมาโทษกู
เพราะในลีกไอ้คาฮาแวร์ตมันยิงลงตั้ง20กว่านัดลงยิงได้2ลูกมั้ง
เออ ก็เหมือนไอติโมแวร์เนอร์พอกันเลย
เอางี้
จริง
ผมซื้อกลับ5 ล้านไป
บัตรห้าเฮีย
2 ล้านกูว่าแพ็คถุงให้มึงแล้วไอ้เหี้ย
บัตรโก นี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ
เปิดได้ไหมเปิดได้ไหม
นี
โชว์นิดนึง
โอ้แล้วแพ็กเกจจิ้งก็สวยนะ
่
สวยสวย
เขาขายเขาทำดีมากพ่อ
สวยเลยนะ
เขาเปิดโอ้ย
อย่างไว
มึงไหวไหมมึงอ่ะ
มึงก็ช่วยดิ
กูจะช่วยยังไง
แม่งเอ้ย
คนชอบเลย
กูชอบตอนโย่ตอนตบอ่ะไอ้แต่ละมือเขาแบบ
ไม่ดังปัก
มือมันใหญ่อะ
มือหนักพ่อ
เนี่ย
พ่อ
มือหนัก
เมื่อกี้
มือหนัก
มือมันใหญ่อะ
เล่นบอลโง่แม่งของก็โง่อีกไอ้เหี้ย
เรื่องมันโง่แก่ของโง่
แล้วก็อยากโง่แล้วก็อยากเป็นเจ้าของบริษัทอยาก
รู้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เป็นเจ้าของรายการ
โง่แล้วก็อยากนอนเตียงตอนนี้ไม่โง่แล้วต่อไปเนี้ยก่อนหน้านี้โง่ไปเยอะ ที่มีคำใบ้
ยากนะมึง
ดันโยไม่ทันอธิบายรายการวิธีชง
มา ไม่ต้องรู้โอ้โหยากอธิบายก็ยากพูดภาษาคนเลยยากเลยยังไม่รู้
ยากยังไงวะ
มันเอาคำพังเพยพวกคำสุภาษิตโบราณ
เรื่องเลย คำ
แต่เป็น
แล้วมาวาดเป็น
ไทยคำ
อย่างเงี้ยแนวเนี้ย
การ์ตูน
เป็นแบบนี้
แล้วก็เป็นคำสุภาษิตของไทย
ก็เล่น
กล้วยอบเนยเลยเกลือ
โอ้โหเหี้ย
โอ้ยโอ้ย
สั่งไงกูอีกแล้ว
กล้วยอบเนยโรยเกลือ
สักหน่อยให้พ่อป๋อง
กูเคยพูดถูกไหมเนี่ย
ลองหน่อยลองหน่อย
กล้วยอบ กล้วยอบเนี่ย
กล้วยอบเนยโรยเกลือ
อย่าพูดหัวเราะดิ
ยากยากยาก
กล้วยอบเนย
กล้วยอบเนเรีย
เนย
ไปเรียนแล้วอ่ะ
กล้วยอบเนยโรยเกลือ
โอ้พูดไม่เคยได้เลย
กล้วยอบเนยโรย กล้วยอบเนยลุ
เนี่ยคนไทยแท้
พ่อนี่ไงคนไทยอ่ะ
กล้วยอบเนื้อ
เนย
กล้วยอบเนยโรยเกลือ
ๆอบเนยโรยเกลือ
เอาเร็วๆหน่อย
กล้วยอบเนยโรย กล้วยอบเนยโรยเกลือ
อีกที
กล้วยอบเนยโรยเกลือ
อบเนยอบเนย
โจโชว์รัวลิ้นหน่อยครับ
รัวลิ้นอะแบบอย่างเงี้ย โอ้ย อันนี้กรีลิชเป็นไง
กริลิช
เอ้ยนี่ชัดชัด
เอากรียาวๆหน่อย
กริลิช
เอาลิ้นออกมาเอาลิ้นออกมา
อุ้ย เอาลิ้นออกมาลิ้น
เอาลิ้นไปแตะปลายจมูก
กริลิช
ครับ
ต้องทำไงเป็นแนวทางเพราะนี่ถือว่าเป็นเด็กๆในการทำ
ทำไงให้เหมือนดังแบบอยู่ในวงการนั้นนะ
ไม่ต้องอะไรแล้วคือเป็นตัวของตัวเองนี่แหละ
รายการให้โด่งดัง
ครับ
เป็นอย่างที่ซอเป็นเป็นอย่างที่ปาล์มเป็นดานโยเป็นนี่แหละ
ครับ
มันมีความน่ารักมันมีเสน่ห์อยู่แล้วปาล์มมันก็องค์ความรู้เยอะ
ครับพ่อ ครับ
ซอก็มีเสน่ห์ดานโยเขาก็น่ารัก
ครับพ่อ
ก็เป็นสัดส่วนที่ต้องบอกว่าเอาว่าคนไหนที่เป็นคอฟุตบอลจะไทยจะนอกนะลองได้ดูอ่ะจะรักรายการนี้
โอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณมากพ่อ
นี่คือช่วงที่ดีที่สุดของรายการเลย
ใช่
ใช่ที่ผ่านมาไม่ได้อะไรเลย
เนี่ยแล้วเดี๋ยวเวลามึงไปตัดแค่มึงก็ไม่เอาตอนเนี้ยมึงไม่เอาไอ้
แบบ
เมื่อกี้
อันนี้คนไม่ชอบไงชอบนี้
เนี่ยเดี๋ยวตอนพ่อป๋องพูดแล้วก็ตัดหน้าดันยุ
ใช่ใช่
มึงน่าทำโลโก้เป็นหน้าดันโยอ่ะ
เออ
ที่เป็นรูปสิงโตในหนังไอ้พวกหนังฝรั่งอ่ะแล้วก็เป็นดันโยโผล่มา เฮ้ย
เชื่อไหมตอนที่พ่อเมื่อกี้
เห็นแต่ลิ้น
ไม่ตัดไม่ไปตัดไอ้กล้วยอบเกลือ
กล้วยแบบเรียนโดยกล้วยอะ พูดดิ
กูไม่ได้หรอก
กินชอบกินเผ็ดไหมกินเผ็ดไหม
โอ้โหมาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
มึงเป็นอะไรวะ
กินเผ็ดไหม
ไม่อะไรนี่
ทำเพื่ออะไรกูวะ
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วแล้วที่ผมมาอีกแล้ว
แม่งมาอีกแล้ว
มาอีกแล้วเนี่ย
เร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวต้องมีคำให้ลองทุกสัปดาห์
ไม่อยากรู้ว่ากินเผ็ดไหมชอบกินหรือเปล่าเผ็ดอ่ะ
กูตอบกูไม่สบายมึงไม่สบายใจอ่ะ
ไม่สบายใจมึงตอบว่าอะไร
อยากให้กูตอบอะไรอ่ะ
กูถามว่ามึงกินเผ็ดไหม
กูกิน
กินอะไร
เป็ด
มา
มึงไม่สบายใจอีก
เราชอบมันเป็ดย่าง
เป็ดย่างเหรอ
เอาใหม่อีกแล้ว
ว่า